สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เร็วๆ สวัสดีครับ ทำไงครับ สวัสดีครับ <laughs> สองมือ สองมือ อ่ะ ดีๆ อ่ะ สวัสดีครับ เร็วๆ สวัสดีครับ เว้ย มื้อนี้สาวผู้ไทยสิพาเลาะนะคะ อากาศมีไอ้ตัวน้อยพาเลาะนำมื้อนี้ ไป ว่าบ้านเฮามีหยังแหน่ เป็นตาเบิ่ง เป็นตากินแหน่ค่ะ พี่น้อง ไป เฮาย่างเลาะ เห็นบ่คะ เฮามีสวน เบิ่งสวนหน่อไม้ อวดสวนหน่อไม้เฮาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เฮามีหม้อแกงอยู่บ้าน เออ มีเห็นบ่ จับได้บ่คะ เฮามีหยังแหน่ลูก เบิ่งให้ป้าเพิ่นเบิ่งแหน่ จับให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออ นี่เห็นบ่ มีหน่อไม้ เห็นบ่ นี่ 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 เห็นบ่ นั่น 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 อ้าว บอกเพิ่นดิ มีหยังแหน่ มีหน่อไม้ <laughs> มีหน่อไม้ในสวน เห็นบ่ นี่ เฮาพากันปลูกไว้ พาน้อยๆ ซุมนี่ล่ะ <laughs> อายุเพิ่น 6 ขวบแล้วค่ะนี่ เออ พาเพิ่นปลูกไว้น้อยๆ ก็เฮ็ดไว้ให้ซุมนี่ล่ะกินค่ะ อันยามป้าบ่อยู่กะน้อยๆ มื้อนี้กะสิเป็นผู้อยู่ในนี่ <laughs> ผู้สืบทอด <laughs> แล้วก็มีสวนหย่อมน้อยๆ ค่ะพี่น้อง มีอันบวบแหน่ มีใบแมงลัก มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหอม หอมแดง มีผัก ผักกาดหินน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มีผักขม ผักขมกำลังสิเกิด แล้วก็มีอันฟักทองก็กำลังนี่ค่ะ เห็นบ่คะ บวบก็กินบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง หลายหลาย เห็นบ่ นี่เห็นบ่คะ นั่น มีบวบนำ เห็นบ่ เออ มีบวบนำนี่ <laughs> เห็นบ่คะพี่น้อง สองหลาน <laughs> พากันเบิ่งต้นบวบ <laughs> นี่ ผักกาดหินเฮาก็สิใหญ่ให้ได้กินแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ผักกาดหินเพิ่น นี่เด้อ ต้นเพิ่นก็ใหญ่พอได้กินแล้วค่ะ นี่ผักกาดหินเพิ่นปลูกไว้ <laughs> กินกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ ก็มีสวนเนี่ย แต่ละมื้อก็บ่ได้ไปตลาดก็สิเก็บแถวๆ นี้แล้วค่ะ กินพี่น้อง <laughs> มีต้นแค มีบวบ แล้วก็มีอันใบแมงลักนะคะ แคนี่ก็ปลูกไว้มื้อเดือนมกราค่ะพี่น้อง คือไปหาซื้อเขาแถวบ้านมันบ่มีค่ะพี่น้อง มันบ่มีก็เลยบอกว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ สิไปหาขอเพิ่น ก็อายเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็เลยไปตลาด ไปเห็นต้นมันต้นละ 10 บาทค่ะ มันเป็นพันธุ์เตี้ยค่ะ บ่สูง อันนี้มกรา ตอนนี้มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 4-5 เดือนนะคะพี่น้อง อันนี้เมื่อปีใหม่นี่ค่ะ เฮาซื้อมานี่ วันที่ 2 วันที่ 2 มกราค่ะนี่ เฮาซื้อมาจำได้เลยว่าไปปีใหม่ ไปหาซื้อของปีใหม่กัน ไปเห็น บัดทีนี้เฮาปลูกอะ เฮาบ่ได้รดน้ำดอก มันมีคลองน้ำอยู่ใกล้ๆ บ้าน เวลาเฮาอาบน้ำออกมานะคะพี่น้อง เวลาเฮาอาบน้ำออกมาจากบ้าน มันก็สิไหลเลาะ เลาะ เลาะคลองนี่มา เฮาก็เลยมาปลูกต้นแคไว้สองต้นนะคะพี่น้อง ถ้ามันขึ้นสูงมากไป เฮาก็สิเด็ดลงมานะคะ เด็ดยอดมันลงมา แต่ก็ยังใหญ่อยู่ค่ะเนี่ย 5 เดือนเด้นี่พี่น้อง ปีใหม่วันที่ 2 มกรา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา นี่ 4 เดือน 5 เดือน บ่น่าเชื่อว่ามันสิใหญ่ส่ำนี้นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำที่ว่าเฮาไหลออกมาจากห้องน้ำเรา
เอาลุงลิงเนี่ย
อยู่ข้างใน อยู่ในเฮือน เฮาไปวางยานี่อัดวิดีโอนำแล้วก็เข้าไปข้างใน <laughs> เพิ่นมาเอิ้นหาลูกเพิ่น ลูกเพิ่นหายเพิ่น ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง หาหลานให้เขาก่อน